ไปวัดกลับมาย่าเผากุ้งไว้รอแล้วค่ะ
เย่กินแล้วนะหิวข้าว
กินเลย กินไปเลยกินไปเลย
กุ้งย่าง
กินกับไข่
กินเลยย่าเลยกินไปเลยมันย่าง นี่ไง
อ๋อ
นี่ไงเดี๋ยวแม่เด็กกันแหละตัวนี้สองตัวนี้ก็ย่าง
ไปย่างหมดนั่นแหละ
ดูแล้วก็ย่างไงจะได้เห็นไง อะไรน่ะ
อืมย่าทำน้ำจิ้มรสเซฟไว้รอแล้วว้ายพี่ขี้หนูกระเทียมเมื่อเช้าเห็นแกแกะกระเทียม อ้าวนี่ค่ะ
กลับมันดิ
ย่างริมสระน้ำที่ว่าจะไปตั้งตรงใกล้ๆนู้นก็คือฝนตก
คนเทวดา
ก็เลยต้องย่างตรงนี้นะคะตรงนี้ก็
เยี่ยวลงมา ได้กี่ตัว
ก็เห็นสระเหมือนกัน
มันสิบสิบเอ็ดตัวแล้วไงเนี่ย
อืม
บรรยากาศ
นี่
ว้าย
อ่ะ
อ๋อนี่
อ่ะคนสวยย่าง
ได้แหละแปด
ท่ามกลางบรรยากาศสระน้ำย่างกับคุณย่า
ใช่ใช่ที่เบ็ดตัวนั่นแหละนั่นน่ะอ๋อ
สิบเอ็ดตัวแล้วมั้ง
อ๋อนั้นไปใส่แช่ตู้เย็นไว้เลยดิ
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวพวกนี้จับย่าง
ไม่รู้ดูมันมันจะ
เออเมื่อกี้หนูเกิดจะเอาลง
มันจะทิ้งวันนี้
อ้าวเมื่อกี้ตู
มาย่างแล้ว
หรือไงไม่รู้ต้อง
นไม่รู้นึกว่าย่าง
พวกนี้จะมาถ่ายคอนเทนต์ไงนะ กินได้ไหม
สี
นี่ฝน่ตกเขาให้เรามาถ่ายหรือเปล่า
นั่นกี่ตัว
สี่ห้าสิบเอ็ดถูกแล้ว
ถ้างั้นไม่ทันได้ถ่ายนะเนี่ยตูน
กินได้ไหม
เอาไว้ให้ต้มยำให้น้องรถมันต้องตัวพอ
อืม
ยิ่งจะคอยกินต้มยำอยู่วันนั้นนะ
อืม เนี่ยจีพอดีเนี่ยแต่ต้มโชว์แต่ปิ้งโชว์
อืม ปิ้งก็ไม่เป็นไร
แม่เพิ่งวางเมื่อกี้นี่เลยใช่ไหม
เพิ่งใส่เมื่อกี้เปลี่ยนนี่ไงแล้วก็ฝนมันตกแม่ก็คือคุยมันมา ก็เตรียมจะเอาข้าวให้หมาด้วยไง
ก็ตกประมาณ
มันเป็นเสือน้ำมัน ไม่บอกก็จะกินต้มยำกุ้งด้วย
มื้อเย็นก่อนกลับบ้าน ว่าจะไปตัดหัวปีเห็นหัวปีอยู่ตรงนั้นหัวนึง
มันนั้นมันมันมันนั้นมันแย่งกับลุงหมู
หืม
เอาให้ยายแกงให้
เดี๋ยวผมก็ซื้อมา
ย่าทุมรู้ว่าหนูชอบกิน
กินข้าวอีกแล้วกินไปกินกุ้งอยากกินกุ้งไหมเหรอ
แล้วผมก็ จะเอามาให้ เขาไปลูกสาวเขาไปโหลหนึ่งแล้ว
กินกุ้งอย่ารอ
เรื่อง
สวยอ่ะ
ก็เรื่องก็บอกก็ค่อยๆย่างไปกว่าเขาจะมากันว่าเดี๋ยวฝนมันตกแล้วก็มากันแล้ว
ไม่ได้เลี้ยงปลาเลยแต่ซื้ออาหารปลามาแล้วจะมาเลี้ยงของเรา ฝนมันตกไง
ซื้อมากี่ถุงอ่ะ
สองถุง ไม่มีคนเลยแม่
อืมไม่มีแล้ว เข้ามาใกล้ๆ
ย่าก็ย่างไว้รอนะไปทำบุญมาฝนไล่ ไม่ทันได้ให้อาหารปลาเลย
ไม่เกี่ยวนั่นมาจะได้กิน
อ๋อ อีนี่ของเราก็
ฝนมันตกเยอะเดี๋ยวก็กลับกันแล้วก็ว่า
บานไม่หุบเลย บานทั้งวันเลยนะเนี่ย
ย่ารู้ได้ไง
อ้าวก็ฝนตกก็ไม่อยากอยู่กันไง
ว่า ถือว่าญาติถุงนึงเนี่ยเดี๋ยวหนูไปโรยเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ปลาตัวเนี้ยอยู่
กันตรงนู้น
กินเลย
มันรู้ที่มันต้องมาตรงโคนมะพร้าวใช่ไหมแม่
อืมจะอยู่โคนมะพร้าวทางนี้เอาข้าวไปให้ไม่มี
ยากมันไม่ร้อน
ตอน
แกะอย่างชำนาญ แต่มันร้อนอยู่ใช่ไหมลูก
หมาหิวก็ได้กินเลย
ร้อนมาก
ก็ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะลืมไปหมดเลย
อืมใช่ เอาแต่หนูมันไม่กินกับลูกอ่ะ
ยังให้เขากินเถอะแบบไม่กินเราอิ่มอิ่มอยู่
อ่ะร้อน
อืมนั่นแหละแกะอย่างนั้นนะลูกถูกแล้ว
รู้แต่มันร้อน เห็นไหมพ่อก็ร้อน
ไม่ร้อนอ่ะนี่เก็บไว้
ขนาดย่างตั้งนานแล้ว
หนูกินหัว
อืมเอาอีกทีอีกที
น้ำจิ้มรสเด็ดมากอะของย่าไม่ต้องห่วงพี่ขี้หนูคุณหญิงก็บอกอย่า
ไฟมันเยอะมั้ง
อย่านี่เกินไปนะ แห้งเกินไปไม่อร่อย เอาขี้เถ้าใส่ลงไป ขี้เถ้ากบหน่อย อืม พอแห้งเกินไปมันจะมือนี่นะ
อร่อย
อยู่ที่เยิ้มไหม
แม่กดหรือยังเหอะ
เสร็จแล้วเขาอยากได้เยิ้มเยิ้ม
เยิ้ม อืมไม่เยิ้ม
ไม่เยอะ
นะกิดกัดไป
แต่ก็ยังดีนะลูกมัน มันใหม่ๆมันหวานใช่ไหม
ไม่มากไม่ดี อืม มันเป็นน็อกน็อกน้ำมาก็น็อกน้ำแข็งมาไงปลามันดิ้นกุ้งมันดิ้นต๊อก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 อยู่
อืม อร่อย
เลย เห็นไหม อร่อย
อร่อยไหม
หวานเพราะว่า
ใช่